สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนครูวรรณรวีศักดิ์เมืองนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาต่อกันในเรื่องของลำดับและอนุกรมตอนที่ ยี่สิบสอง ค่ะเหมือนเดิมนะคะก่อนที่เราจะมาเรียนเราจะมาดูก่อนว่าวันนี้เนี่ยเราจะเรียนเรื่องอะไรบ้างซึ่งวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการประยุกต์ลำดับเลขคณิตพูดง่ายๆก็คือการนำเครื่องมือที่เรามีอยู่เนี่ยมาใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยโจทย์ของเราจะเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนที่เราจะไปทำโจทย์นะคะเช่นเคยก็คือครูจะทบทวนทุกครั้งและในครั้งนี้นะคะครูก็จะทบทวนในเรื่องของลำดับเลขคณิตลำดับเลขคณิตนะคะถ้านักเรียนจำได้เนี่ยพจน์ที่ n ของลำดับเลขคณิตซึ่งเด็กๆน่าจะจำได้แล้วนะ an เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง d เมื่อ d เนี่ยคือผลต่างร่วมและ เอ หนึ่ง ก็คือพจน์ที่หนึ่งจำได้แล้วใช่ไหมคะนี่คือเครื่องมือของเราที่เราจะใช้กันในครั้งนี้นะคะเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะตัวอย่างที่หนึ่งค่ะโจทย์บอกว่าจำนวนนับที่มากกว่าเจ็ดแต่น้อยกว่า หนึ่งพันหกร้อยสิบ ซึ่งหารด้วยหกลงตัวมีกี่จำนวนวิธีตรงที่เด็กๆไม่เอาแน่นอนก็คือการเขียนตัวเลขเรียงมาเรื่อยๆและนั่งนับไม่ work นะคะวิธีนั้นฉะนั้นเนี่ยเราจะมาทำวิธีที่เราจะนำเครื่องมือของเรามาใช้ขั้นแรกสุดเราจะต้องหาพจน์แรกก่อนว่าจำนวนนับที่มากกว่าเจ็ดแต่น้อยกว่า หนึ่งพันหกร้อยสิบ ที่หกหารลงตัวเนี่ยเป็นตัวแรกเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวครูจะเริ่มเลยนะคะจำนวนนับ ที่มากกว่าเจ็ด ที่มากกว่าเจ็ด ที่น้อยที่สุด ที่หารด้วยหกลงตัวตัวเลขแรกนะคะก็คือสิบสอง ได้แล้วสิบสองเนี่ยเป็นจำนวนนับที่มากกว่าเจ็ดแต่น้อยกว่า หนึ่งพันหกร้อยสิบ ตัวแรกที่หารด้วยหกลงตัวดังนั้นตัวนี้คือ เอ หนึ่ง มาแล้วนะคะ เอ หนึ่ง ได้สิบสองพอเราหาตัวแรกมาแล้วเนี่ยขั้นตอนถัดไปก็คือเราจะต้องมาดูว่าตัวแรกเนี่ยเป็นสิบสองแน่นอนแต่ตัวสุดท้ายที่หารด้วยหกลงตัวและน้อยกว่า หนึ่งพันหกร้อยสิบ เนี่ยคือจำนวนใดต่อนะคะจำนวนนับที่น้อยกว่า หนึ่งพันหกร้อยสิบ ที่มากที่สุด ที่หารหกลงตัว เลขอะไรนักเรียน จำนวนนับที่มากที่สุดแต่น้อยกว่า หนึ่งพันหกร้อยสิบ ที่หารด้วยหกลงตัวเจอไหมเอ่ย วิธีการนะคะวิธีการขอลากตรงนี้ออกมานิดนึง วิธีการเช็คตรงนี้นักเรียนอาจจะใช้ หนึ่งพันหกร้อยสิบ หารด้วยหก ซึ่งเราจะหารออกมาก่อนแล้วเราจะนำเศษมาลบพอเราเอา หนึ่งพันหกร้อยสิบ หาร หก ผลลัพธ์ตัวนี้คือ สอง ร้อยหกสิบแปด เศษสอง เราไม่ได้สนใจผลลัพธ์นะคะ เราสนใจเศษอย่างเดียว ฉะนั้นเมื่อมันหารแล้วเหลือเศษสองเนี่ย ตัวที่หารลงตัวก็ต้องถูกลบไปด้วยสอง นั่นคือ หนึ่งพันหกร้อยสิบ ลบด้วยสอง ตัวเลขนี้กลายเป็น หนึ่งพันหกร้อยแปด นี่คือตัวสุดท้ายในลำดับของเรา ตัวนี้นะคะ หนึ่งพันหกร้อยแปด คือ เอ เอ็น ได้ เอ หนึ่ง แล้วได้ เอ เอ็น แล้ว D ข้อนี้เป็นเท่าไหร่ D D คือผลต่างร่วมถูกไหมคะ แต่ว่าจำนวนของเราเนี่ยจะหารด้วยหกลงตัว ฉะนั้นจำนวนของเราแต่ละตัวจะเพิ่มทีละหก เดี๋ยวครูเขียนทั้งหมดก่อนละกัน ลำดับเลขคณิต นี้คือตัวแรกนะคะ สิบสอง ตัวถัดไปเนี่ยก็ต้องบวกเพิ่มไปอีก หก ก็จะกลายเป็น สิบแปด ยี่สิบสี่ เรื่อยๆ จนถึงตัวสุดท้ายคือ หนึ่งพันหกร้อยแปด นี่คือลำดับเลขคณิตของเรา ทีนี้ค่า d ก็จะมีค่าเป็น หก ถูกไหมคะ ได้ เอ หนึ่ง ได้ d เรียบร้อยทุกอย่างจบเลย เครื่องมือของเราท่องมาหลายตอนแล้วต้องจำได้แล้ว เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d เอาทุกอย่างค่ะใส่ลงไปในเครื่องมือของเราได้เลย เอ เอ็น ก็คือพจน์สุดท้ายเมื่อกี้ได้แล้ว หนึ่งพันหกร้อยแปด เอ หนึ่ง คือพจน์ที่หนึ่งได้แล้วเหมือนกัน สิบสอง n ข้อนี้ไม่มีนะคะ เพราะเราจะหาติดไปเลย n ลบหนึ่ง d ก็จะเป็น หก เรียบร้อยค่ะ แก้สมการหาค่า n อย่างเดียวก็จะกลายเป็น สิบสอง บวกตัวนี้ครูเอาหกกระจายเข้าไปนะคะ ก็จะเป็น หก n ลบหก อันนี้เนี่ยการแก้สมการหนูก็แก้สมการเป็นสไตล์ของนักเรียนไปได้เลย บางคนอาจจะย้าย สิบสอง ไปลบเลย แล้วค่อยย้าย หก ไปหาร อันนี้ได้หมดนะคะ แล้วแต่ผลลัพธ์เท่ากันเลย อันนี้ครูก็จะแก้เป็น หนึ่งพันหกร้อยแปด เท่ากับ หก บวกด้วย หก n ย้าย หก ไปลบก็จะกลายเป็น หนึ่งพันหกร้อยสอง สุดท้ายค่ะ หก n ก็ต้องย้าย หก ไปหาร ตัวนี้ก็จะกลายเป็น n เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยสอง หาร หก ได้ สองร้อยหกสิบเจ็ด เสร็จเรียบร้อย ฉะนั้นสรุปก็คือ ดังนั้นจำนวนนับที่มากกว่า เจ็ด แต่น้อยกว่า หนึ่งพันหกร้อยสิบ ซึ่งหารด้วย หก ลงตัว มีทั้งหมด สองร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน เห็นไหมคะ ก็คือเราเอาข้อมูลทุกอย่างเนี่ยแทนลงไปในเครื่องมือของเรา และหาผลลัพธ์ออกมา เรียบร้อย ข้อนี้ตอบ สองร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปกันนะคะ โจทย์ให้ลำดับเลขคณิตมาเป็นลบสี่สิบสาม ลบสามสิบสี่ ลบยี่สิบห้า แล้วก็จุดๆๆไปเรื่อยๆ มีอีกหลายตัวนะคะ โจทย์ข้อนี้ถามว่ามีพจน์ที่มีค่าน้อยกว่า สามร้อย อยู่กี่พจน์ ก็คือถ้าเราเขียนไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วเราจะได้พจน์ที่มีค่าน้อยกว่า สามร้อย อยู่ทั้งหมดกี่พจน์เขียนไปเรื่อยๆแล้วค่อยมานับ ทีนี้พอนับก็ร้องไห้เลยเพราะว่าเยอะก็ใช้วิธีอื่นนะคะเหมือนเดิมเรามาดูก่อนข้อนี้โจทย์ให้ลำดับมาก็จะมี เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ข้อนี้ที่โจทย์ให้คือลบสี่สิบสามถูกไหมคะ เอ หนึ่ง คือตัวแรกถัดมาคือค่า d ผลต่างร่วมจำได้ไหมใช้คู่ที่อยู่ติดกันนำตัวหลังลบตัวหน้างั้นครูเลือกคู่นี้แล้วกันลบสามสิบสี่ลบด้วยลบสี่สิบสามข้อนี้ได้ d เป็นเก้าเรียบร้อยมี เอ หนึ่ง มี d เสร็จสับเรียบร้อยเขียนเครื่องมือของเราก่อน เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d เครื่องมือของเรา โจทย์ข้อนี้นะคะถามว่ามีพจน์ที่มีค่าน้อยกว่าสามร้อยอยู่กี่พจน์ฉะนั้นเนี่ย เอ เอ็น เนี่ยจะต้องน้อยกว่าสามร้อยถูกไหมคะเพราะเขาถามตัวที่น้อยกว่าข้อนี้เนี่ยครูจะเปลี่ยนเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้ให้กลายเป็นเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าอย่างนี้นะคะก็จะกลายเป็นสามร้อยมากกว่า เอ หนึ่ง คือลบสี่สิบสาม บวกด้วย n ลบหนึ่ง d เป็นเก้าถูกไหมคะก็คือตามเงื่อนไขของโจทย์น้อยกว่าสามร้อยก็ใส่เครื่องหมายไปเลยแก้สมการอย่างเดียวนะคะตัวนี้ก็จะกลายเป็นสามร้อย ตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบสี่สิบสามอันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะนักเรียนแก้สมการตามวิธีที่นักเรียนถนัดเลยตัวนี้สำหรับของครูเนี่ยครูกระจายเก้าเข้าไปแต่นักเรียนอาจจะย้ายข้างเลยก็ได้แล้วแต่ผลลัพธ์เท่ากันนะคะตัวนี้จะกลายเป็นลบห้าสิบสองบวก เก้า เอ็น ย้ายลบห้าสิบสองไปไว้ทางซ้ายนะคะก็จะกลายเป็นสามร้อยห้าสิบสองสุดท้ายนะคะย้ายเก้าไปหารก็จะเป็นสามร้อยห้าสิบสองส่วนเก้ามากกว่า n ทีนี้พอหารออกมาปุ๊บเอาสามร้อยห้าสิบสองตั้งหารด้วยเก้าตัวนี้ผลลัพธ์เนี่ยมันจะออกมาสามสิบเก้าแล้วก็เป็นจุดอะไรสักอย่างหนึ่งคือตัวเลขอะค่ะมันหารได้ไม่ลงตัวแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาค่ะนักเรียนเมื่อเราได้สามสิบเก้าจุดอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ตรงนี้แต่ว่าข้อนี้สามสิบเก้าจุดอะไรมากกว่าเนี่ยมันต้องมากกว่า n นักเรียนจำได้ไหมคะ n ของเราเนี่ยจะต้องเป็นเซตของจำนวนเต็มบวกเท่านั้น ฉะนั้นจำนวนเต็มบวกที่น้อยกว่าสามสิบเก้าจุดคือเลขสามสิบเก้าดังนั้นจะได้ n เท่ากับสามสิบเก้าทันไหมคะ n คือจำนวนเต็มบวกที่มากที่สุดที่น้อยกว่า สามสิบเก้าจุดหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยข้อนี้สรุปเลยค่ะนักเรียนดังนั้น มีสามสิบเก้าพจน์ ที่มีค่า น้อยกว่า สามร้อย ข้อนี้คำตอบก็คือ สามสิบเก้า เห็นไหมคะ เรามีเครื่องมืออยู่แค่อย่างเดียว แต่เราประยุกต์ทำโจทย์ได้หลากหลายเลยทีเดียว ข้อสามถัดมา ข้อสามตัวนี้นะคะ โจทย์บอกว่ากำหนดลำดับมาให้เหมือนกัน ติดตัวแปรด้วย สาม ตัวนะคะ m บวกห้า สอง เอ็ม บวกหนึ่ง ห้า เอ็ม ลบสิบเจ็ด สาม ตัวนี้เป็น สาม พจน์เรียงกันในลำดับเลขคณิต คำถามข้อนี้ก็คือ m มีค่าเท่าไหร่ และพจน์ทั่วไปของลำดับนี้คืออะไร เรามีเครื่องมืออยู่แล้วก็คือ an เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d ถูกไหมคะ แต่ว่าหนูสังเกตโจทย์ข้อนี้นิดนึง โจทย์ข้อนี้เนี่ยแต่ละตัวในลำดับมันติดตัวแปรลงไปด้วย ฉะนั้นถ้าหนูเอาตัวแปรตรงนี้ใส่ลงไปเนี่ย หนูจะค่อนข้างยุ่งอีก คือมันจะไปติดตัวแปร m แทนตามที่โจทย์ให้มา ฉะนั้นข้อนี้นะคะ วิธีง่ายกว่านั้นก็คือ เราจะลองใช้สมบัติของลำดับเลขคณิตดู สมบัติของลำดับเลขคณิตนะคะ ก็คือพจน์ที่อยู่ติดกัน ตัวนี้ให้มาสามพจน์นะคะ เอ หนึ่ง เอ สอง แล้วก็ เอ สาม ถ้าครูเอา เอ สอง ลบ เอ หนึ่ง ตัวนี้มันจะได้เท่ากับ เอ สาม ลบ เอ สอง ถูกไหมคะ สมบัติของลำดับเลขคณิต ก็คือพจน์ที่อยู่ติดกัน ไม่ว่าคู่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าเอาตัวหลังลบด้วยตัวหน้าเนี่ย จะได้ค่าคงที่เสมอ ฉะนั้นพอเราเขียนแบบนี้ปุ๊บ เราก็จัดการนำทุกอย่างใส่ลงไปเลย ตัวนี้มันจะติดตัวแปร มันจะเยอะนิดนึงนะคะ เพราะโจทย์ให้มาในลักษณะของตัวแปร m เอ สอง ใส่ลงไปนะคะ สอง เอ็ม บวกหนึ่ง เอ หนึ่ง ก็จะเป็น m บวกห้า เอ สาม ก็จะเป็น ห้า เอ็ม ลบสิบเจ็ด และ เอ สอง ก็จะเป็น สอง เอ็ม บวกหนึ่ง อันนี้เนี่ยครูยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ แค่เอาสิ่งที่โจทย์ให้เนี่ยลงไปแทนในลักษณะของสมบัติเลขคณิตเท่านั้นเอง ทีนี้พอเราแทนลงไปแล้วเนี่ยเราก็คิดเลขค่ะ ค่อยๆคิด ทางซ้ายก่อน สอง เอ็ม ลบ m ได้ m เฉยๆ หนึ่ง ลบห้า ได้ลบสี่ ทางซ้ายเหลือ m ลบสี่ ทางขวานะคะก็จะเป็น ห้า เอ็ม ลบ สอง เอ็ม ก็จะเหลือ สาม เอ็ม ลบสิบเจ็ด ลบหนึ่ง ก็จะกลายเป็นลบสิบแปด เหลือแค่นี้แล้วที่พลุงพลังเมื่อกี้เต็มไปหมดเลย ย้ายข้างนะคะก็จะกลายเป็น สาม เอ็ม ลบ m ตัวนี้ก็เป็นลบสี่บวกสิบแปด สาม เอ็ม ลบ m ได้ สอง เอ็ม ลบสี่บวกสิบแปด ได้ สิบสี่ ฉะนั้นข้อนี้นะคะ ก็ย้าย สอง ลงไปหารได้ m เป็นเจ็ด มาแล้วค่ะ หนึ่งตัว m เป็นเจ็ด พอเราได้ m เป็นเจ็ด แล้วเนี่ย หนูก็จะสังเกตเห็นว่าถ้าหนูเอาค่า m ที่เป็นเจ็ด ตัวนี้ลงไปแทนในโจทย์ที่ให้มา สาม ตัวนี้ เราก็จะได้ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ออกมาเลย แทนนะคะ แทน m เท่ากับเจ็ด ใน เอ หนึ่ง ตัวนี้ก็จะได้ เจ็ด บวก ห้า ฉะนั้น เอ หนึ่ง มีค่าเป็น สิบสอง เหมือนกันค่ะ แทน m เท่ากับเจ็ด ใน เอ สอง ตัวนี้ก็จะได้ เจ็ด คูณ สอง บวก หนึ่ง เป็น สิบห้า สุดท้ายค่ะ โจทย์ให้มา สาม ตัว
แทน เอ็ม เท่ากับเจ็ด
ใน เอ สาม จะได้
เจ็ดคูณห้าลบสิบเจ็ด
ตัวนี้ผลลัพธ์เป็น สิบแปด ดังนั้นลำดับของหนูเอาลำดับเฉยๆก่อนนะคะก็จะเป็นลำดับของ สิบสอง สิบห้า สิบแปด แบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ดูโจทย์ก่อนโจทย์ข้อนี้ถามค่า m ซึ่งเราได้แล้วเป็นเจ็ดและสิ่งที่โจทย์ถามอีกอันนึงก็คือโจทย์ถามพจน์ทั่วไปพจน์ทั่วไปก็คือเครื่องมือของเราที่เราท่อง an เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d แทนค่าเลยนะคะจะได้เสร็จเลยดังนั้นเดี๋ยวครูเขียนเครื่องมือก่อนแล้วกัน an เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d an ของข้อนี้ต้องติดไว้เพราะโจทย์ให้หาพจน์ทั่วไป เอ หนึ่ง เป็น สิบสอง n ลบหนึ่ง d เป็น สาม เสร็จเรียบร้อยแล้วหนูก็จัดรูปนิดนึงแล้วกันข้อนี้ก็จัดรูปเสร็จก็จะกลายเป็น เก้า บวก สาม เอ็น เสร็จเรียบร้อยทั้งสองคำตอบนะคะก็คือทั้งค่า m แล้วก็ทั้งในรูปของพจน์ทั่วไปอันนี้เนี่ยโจทย์ข้อนี้นะคะก็หนูจะเห็นว่าเราจะต้องใช้สองวิธีเลยก็คือวิธีแรกเราจะต้องทราบลักษณะของลำดับเลขคณิตก่อนก็คือคู่ที่อยู่ติดกันนำพจน์หลังลบพจน์หน้าเนี่ยจะได้ค่าคงที่เสมอข้อต่อไปข้อสี่นะคะข้อสี่โจทย์บอกว่าไม้กองหนึ่งวางซ้อนกันในแนวระดับเป็นชั้นๆแต่ละชั้นมีจำนวนไม้ขีดเส้นใต้เลยแต่ละชั้นมีจำนวนไม้มากกว่าชั้นถัดไปอยู่ห้าท่อนก็คือวางเรียงไปเรื่อยๆแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีมากกว่าชั้นถัดไปอยู่ห้าท่อนข้อนี้นะคะกำหนดถ้าชั้นบนสุดมีห้าสิบเจ็ดท่อนและชั้นที่ติดพื้นดินมีหนึ่งร้อยแปดสิบสองท่อนคำถามก็คือไม้กองนี้มีกี่ชั้นสิ่งที่โจทย์ให้มามันจะเป็นแบบลักษณะคำพูดหมดเลยเดี๋ยวเราจะลองเขียนเป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ดูนะคะข้อนี้โจทย์กำหนด โจทย์บอกว่าแต่ละชั้นเนี่ยมีจำนวนไม้มากกว่าชั้นถัดไปอยู่ห้าท่อนแสดงว่าข้อนี้มีผลต่างร่วม โจทย์กำหนด d เป็นห้าถูกไหมคะเพราะว่าค่าของมันจะเพิ่มขึ้นทีละห้าเสร็จปุ๊บเรามาเขียนเป็นลำดับดูก่อนข้อนี้ได้ d เป็นห้าลองเขียนเป็นลำดับโจทย์บอกว่าไม้ชั้นบนสุดเนี่ยมีห้าสิบเจ็ดท่อนฉะนั้น เอ หนึ่ง เป็นห้าสิบเจ็ดถัดมาชั้นต่อไปเมื่อกี้ d เป็นห้าฉะนั้นชั้นต่อไปก็จะเป็นห้าสิบเจ็ดบวกห้าก็เป็นหกสิบสองถูกไหมคะเพราะผลต่างร่วมเป็นห้าบวกไปเรื่อยๆหกสิบเจ็ดแล้วก็ไปเรื่อยๆกี่ชั้นไม่รู้แต่รู้อย่างเดียวก็คือชั้นสุดท้ายที่ติดพื้นเนี่ยมีไม้อยู่หนึ่งร้อยแปดสิบสองท่อนนี่คือลำดับของเราพอเขียนมาได้แบบนี้ง่ายเลยค่ะข้อนี้เครื่องมือของเราใส่ลงไปได้เลย เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d เอาทุกอย่างตัวเลขของเราโยนลงไปในเครื่องมือของเราให้หมด เอ เอ็น คือหนึ่งร้อย แปดสิบสอง เอ หนึ่ง ข้อนี้คือห้าสิบเจ็ด n ตัวนี้เราไม่รู้นะคะเพราะว่าเราจะหาส่วน d ของข้อนี้เป็นห้าเรียบร้อยเลยใส่ลงไปหมดย้ายข้างอย่างเดียวนะคะตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสอง อันนี้ก็ห้าสิบเจ็ดครูกระจายห้าเข้าไปนะคะ แต่ว่าครูก็จะบอกนักเรียนเหมือนเดิมนะคะก็คือนักเรียนแก้สมการตามวิธีที่นักเรียนถนัด เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำได้หลายวิธีนะคะย้ายห้าสิบสองไปลบย้ายห้าไปหารสุดท้ายข้อนี้ได้ n เป็นยี่สิบหก จบเรียบร้อยดังนั้น ไม้กองนี้ มีทั้งหมด ยี่สิบหกชั้น อันนี้ก็ยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือนักเรียนจะต้องรู้ว่าข้อนี้จำนวนไม้จะมีมากกว่าชั้นถัดไปอยู่ห้าท่อนก็คือค่า d ของเราคือห้าเราต้องตีความตรงนี้ให้ออกข้อห้าเนี่ยโจทย์บอกว่าชายผู้หนึ่งจ่ายเงินค่างวดซื้อรถยนต์เป็นเวลาห้าปีโดยแต่ละเดือนจะจ่ายค่างวดหนึ่งงวดนี่นะเริ่มโจทย์ตรงนี้นะถ้างวดแรกจ่าย หนึ่งหมื่นสองพัน บาทงวดแรกจ่าย หนึ่งหมื่นสองพัน เดือนถัดไปจ่ายอีกแต่จ่ายลดลงจากเดือนที่แล้วหนึ่งร้อยบาทก็คือถ้าเราพูดง่ายๆเดือนแรกจ่าย หนึ่งหมื่นสองพัน ถูกไหมเดือนที่สองก็จะจ่ายน้อยลงมาอีกหนึ่งร้อยบาทเดือนที่สามก็จะจ่ายน้อยลงไปอีกลดลงไปเรื่อยๆนะคะคำถามก็คืองวดสุดท้ายเนี่ยเขาต้องจ่ายเงินกี่บาทโจทย์ข้อนี้เนี่ยบอกว่าชายคนนี้จะจ่ายเงินค่างวดรถยนต์เป็นเวลาห้าปีเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนห้าปีห้าปีเนี่ยเราจะต้องคิดเป็นเดือนก่อนเพราะว่าโจทย์เนี่ยให้จ่ายค่างวดเป็นเดือนห้าปีตรงนี้นะคะก็จะมีทั้งหมดหกสิบ เดือน ฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือหกสิบงวดก็คือเราต้องจ่ายทั้งหมดหกสิบครั้งทีนี้เนี่ยโจทย์บอกว่าจ่ายงวดแรก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทฉะนั้น หนึ่งหมื่นสองพัน คืองวดแรก หนึ่งหมื่นสองพัน เราจะเรียกว่า เอ หนึ่ง ก็คือเป็นตัวแรกในลำดับส่วนเดือนถัดไปจ่ายลดลงจากเดือนที่แล้วหนึ่งร้อยบาทฉะนั้นเดือนถัดไปจ่ายลดลงอีกหนึ่งร้อยค่า D ของข้อนี้ก็คือลบหนึ่งร้อยเห็นไหมคะมี เอ หนึ่ง แล้วมี D แล้วด้วยง่ายเลยเรียบร้อย เขียนเครื่องมือข่มก่อน เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d เขียนเครื่องมือไว้ก่อนนะคะพอเรารู้เครื่องมือเราก็ดีใจแล้วค่อยๆแทนลงไปนะคะ เอ เอ็น ของข้อนี้คือโจทย์ให้หา เอ หนึ่ง ของข้อนี้คือ หนึ่งหมื่นสองพัน บวกด้วย n ของข้อนี้ข้อนี้เนี่ยเราจะจ่ายทั้งหมดหกสิบงวดฉะนั้น n เป็นหกสิบนะคะ หกสิบลบหนึ่ง d เรียบร้อยแทนค่า d ลงไปด้วยลบหนึ่งร้อย โอเคเรียบร้อยคิดเลขอย่างเดียวค่ะนักเรียนฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บวกด้วยห้าสิบเก้าคูณด้วยลบหนึ่งร้อยคิดเลขอย่างเดียวนะคะตัวนี้ได้ หกพันหนึ่งร้อย บาท ดีจังเลยงวดแรกเนี่ยจ่าย หนึ่งหมื่นสองพัน งวดสุดท้ายเหลือ หกพันหนึ่งร้อย เยี่ยมไปเลยดังนั้นนะคะ งวดสุดท้าย จะจ่าย หกพันหนึ่งร้อย บาท เรียบร้อย อันนี้ก็ยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่านักเรียนจะต้องสังเกตนิดนึงก็คือค่า D ของข้อนี้มันจะลดลงจากเดือนที่แล้ว หนึ่งร้อย ค่า D ของต้องติดลบนะคะ ก็คือเป็นลบหนึ่งร้อย สามารถใส่ลงไปได้เลย ข้อหกค่ะ ต่อ ข้อหกตัวนี้เห็นโจทย์ก็อาจจะเครียดนิดนึง เพราะว่าสี่บรรทัด บริษัทขายรถยนต์แห่งหนึ่งรับซื้อรถยนต์คืนจากผู้ใช้ ก็คือซื้อไปแล้วเอามาขายคืนได้ถ้าไม่ชอบ โดยรถที่ใช้ไปแล้วหนึ่งปี จะซื้อในราคาที่ต่ำกว่าที่ซื้อจากบริษัท หนึ่งแสน บาท และหลังจากนั้นราคาจะลดลงปีละ เจ็ดหมื่น ก็คือปีแรกจะลดลง หนึ่งแสน พอหลังจากลด หนึ่งแสน ปุ๊บหลังจากนั้นคือลด เจ็ดหมื่น ตลอด ถ้าซื้อรถยนต์จากบริษัทในราคา หนึ่งล้านบาท อยากทราบว่าบริษัทจะซื้อรถยนต์คืนในราคาเท่าไหร่เมื่อเวลาผ่านไป ห้า ปี ข้อนี้เนี่ยหนูจะต้องระวังนิดนึง อย่างที่ครูบอกว่าคือครั้งแรกเนี่ยบริษัทเขาจะรับซื้อคืนในราคาที่ลดลงมา หนึ่งแสน ครั้งแรกลดลง หนึ่งแสน นะคะ และหลังจาก หนึ่งแสน เนี่ยถึงจะลดลง เจ็ดหมื่น ก็คือพอลด หนึ่งแสน ปุ๊บครั้งต่อไปก็จะลด เจ็ดหมื่น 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 อย่างนี้ไปเรื่อยๆ สิ่งที่จะให้ระวังก็คือตรงที่ลด หนึ่งแสน นี่แหละค่ะ การที่เราจะคิดเป็นลำดับเลขคณิตเนี่ยหนูจะต้องแยกลด หนึ่งแสน ออกมาก่อนเดี๋ยวเขียนโจทย์กำหนดก่อนนะคะ โจทย์ข้อนี้กำหนดซื้อ รถ มา หนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านบาท โจทย์บอกว่าใช้ไปหนึ่งปี ราคาลดลง หนึ่งแสน ครูจะแยกตัวนี้ออกมาก่อนนะคะ ลดลง หนึ่งแสน ฉะนั้นราคาเมื่อผ่านไปหนึ่งปีเนี่ยจะเหลือแค่ เก้าแสน บาท เรียบร้อย หลังจากนั้น พอลด หนึ่งแสน ปุ๊บหลังจากนั้น ราคา จะลดลงปีละ เจ็ดหมื่น คือเราต้องแยก หนึ่งแสน ออกมาก่อน เพราะว่าลักษณะของลำดับเลขคณิตเนี่ยก็คือผลต่างร่วมของเรามันจะต้องเท่ากัน ตัว หนึ่งแสน เนี่ยมันไม่เท่ากับ เจ็ดหมื่น นะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาเริ่มคิดในปีที่สอง ให้ เอ หนึ่ง เท่ากับ เก้าแสน และค่า d ของข้อนี้คือลบ เจ็ดหมื่น เอ หนึ่ง เก้าแสน d คือลบ เจ็ดหมื่น ระวังนะคะ ข้อนี้ให้หาเมื่อเวลาผ่านไป ห้า ปี แต่หนูต้องอย่าลืมว่าตรงนี้นะ ตอนแรกเนี่ยหนูแยกไปแล้ว หนึ่ง ปี ฉะนั้นคือมันผ่านมา หนึ่ง ปีเรียบร้อย สิ่งที่เหลือตรงนี้ที่หนูจะต้องหาก็คือไม่ใช่ เอ ห้า นะคะ แต่เป็น เอ สี่ เรียบร้อยแทนค่าลงใน เครื่องมือของเรา เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบ หนึ่ง d พยายามเขียนไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยนะคะสำหรับตัวเครื่องมือของเราเนี่ยเพราะว่าถ้าเราจำได้เนี่ยเราจะนำมาใช้ได้ง่ายขึ้นแทนค่าอย่างเดียวนะคะข้อนี้หา เอ สี่ เอ หนึ่ง แทนค่าลงไปเลย เก้าแสน บวกด้วย n ตัวนี้ก็เป็น สี่ลบหนึ่ง d ก็เป็นลบ เจ็ดหมื่น เรียบร้อย คิดเลขอย่างเดียวนะคะ ข้อนี้ผลลัพธ์ของ เอ สี่ ได้เป็น หกแสนเก้าหมื่น บาท ฉะนั้นเนี่ย เมื่อเวลาผ่านไป ห้า ปี บริษัทจะรับซื้อรถยนต์คันนี้คืนในราคา หกแสนเก้าหมื่น บาท เสร็จเรียบร้อย จริงๆแล้วเนี่ยข้อนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องระวังก็คือ อย่างที่บอกไปก็คือลักษณะของลำดับเลขคณิตเนี่ยจะมีผลต่างร่วมที่เท่ากันทุกช่อง ดังนั้นเนี่ยถ้าราคาของปีแรกถูกลดลงมา หนึ่งแสน หนูจะต้องแยกตัวนี้ออกมาก่อนเลย คือไม่นำไปคิดรวมในลำดับนะคะ โอเค เรียบร้อย เมื่อกี้ก็เป็นข้อสุดท้ายของในตอนนี้นะคะ สรุปความรู้จากตอนนี้ก็คือเหมือนเดิมเลย ครูพูดทุกครั้ง เครื่องมือของเราค่ะ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย เอ็น ลบหนึ่ง ดี ถ้าจำเครื่องมือตัวนี้ได้เราจะนำไปใช้ได้ง่ายนะคะ เดี๋ยวในครั้งหน้าเนี่ยจะมาขึ้นเรื่องของลำดับเรขาคณิต ซึ่งก็จะเป็นลำดับอีกรูปแบบหนึ่งที่นักเรียนจะได้ศึกษากัน ยังไงวันนี้นะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน